ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องความชันของเส้นโค้งนะคะ เอ่อ ถ้าเราให้ y เท่ากับ fx นะคะ เป็นสมการของเส้นโค้ง ก็คือเรามีเส้นโค้งเส้นโค้งนี้นะคะหนึ่งเส้น แล้วเราก็มีเส้นตรง พี คิว นะคะ เส้นตรง พี คิว เนี่ยจะมีจุด P ซึ่งมีพิกัดเป็น เอ บี นะคะ และก็จุด Q จะเป็นจุดที่มีพิกัดเป็น A บวก H นะคะ แล้วก็ B บวก K ดังนั้นนะคะระยะห่างระหว่าง A กับ A บวก H ก็จะห่างกันอยู่เท่ากับ H นะคะ ส่วนระยะห่างระหว่างจุดตรงนี้นะคะ ความยาวของเส้นนี้ทั้งเส้นก็คือ B บวก K นะคะ ส่วนความยาวของช่วงนี้ก็คือ B นะคะ ทีนี้เรามาดูเราเคยใช้ความรู้เดิมนะคะว่าความชันของเส้นโค้งนั้น เราสามารถที่จะหาได้จากการใช้ตัวหลังนะคะ ตัวหลังลบตัวหลังก็คือเราใช้ y สองลบ y หนึ่ง นะคะ ส่วนด้วย x สองลบ x หนึ่ง นะคะ อันนี้เป็นความรู้เดิมที่เราเคยเรียนมาในชั้นม สี่ นะคะ ดังนั้นอะไรคือ y สอง y สอง ของเราก็คือ b บวก k นะคะ ส่วน y หนึ่ง ของเราก็คือ b นะคะ แล้วก็ x สอง ของเราก็คือ a บวก h ส่วน x หนึ่ง ของเราก็คือ a นะคะ ดังนั้นความชันของเส้นเส้นตรง พี คิว ตัวนี้นะคะ ความชันของเส้นตรงนะคะ ขอโทษนะคะ ความชันของเส้นตรง พี คิว ตัวนี้นะคะ มันก็จะเท่ากับตัวหลังลบตัวหลังก็คือ b บวก k นะคะ b บวก k ลบด้วย b แล้วก็ a บวก h นะคะ ลบด้วย a b บวก k ลบด้วย b นะคะ b ลบ b ก็จะเหลือ k a บวก h ลบด้วย a นะคะ a ลบ a ก็จะเหลือแค่ h นะคะ แต่เนื่องจากว่า เอฟ เอ นะคะ f ของ a เนื่องจากว่าเส้นโค้งเส้นนี้นะคะ เป็นเส้นโค้ง f y เท่ากับ fx นะคะ ดังนั้น f ของ a ก็คือ b และ f ของ a บวก h ก็คือ b บวก k นะคะ f ของ a เท่ากับ b f ของ a บวก h เท่ากับ b บวก k นะคะ เมื่อเรามองดูความชันของเส้นตรง พี คิว นะคะ เส้นนี้นะคะ ความชันของเส้นตรง พี คิว เส้นนี้ เราก็จะได้มาว่ามันเท่ากับ k ส่วน h นะคะ นะคะ k ส่วน h k คืออะไรคะ k ก็คือ k ก็คือ ลองมองดูจากตรงนี้นะคะ K ก็คือ B บวก K ลบด้วย B ถูกไหมถูกคะ K ก็คือ B บวก K ลบด้วย B แล้วก็ส่วน H นะคะ B บวก K คืออะไร B บวก K ก็คือ F ของ A บวก H นะคะ B คืออะไร B ก็คือ F ของ A ดังนั้นเราแทน B บวก K ตัวนี้นะคะ ด้วย F ของ A บวก H แล้วก็แทน B ด้วย F ของ A นะคะ ดังนั้นความชันของเส้นตรง พี คิว จะเท่ากับ F ของ A บวก H นะคะ ลบด้วย เอฟ เอ ส่วนด้วย H นะคะ นักเรียน ทีนี้ครูขออธิบายจากรูปเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่า เรามีเส้นโค้งลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราลากเส้นตรง พี คิว นะคะ แบบเมื่อครู่นี้ เจ้าตัวนี้เป็นจุด P นะคะ A แล้วก็ B อันนี้เป็น Q นะคะ A บวก H แล้วก็ B บวก K ลักษณะนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเรายิ่งลากให้ P กับ Q เนี่ยอยู่ใกล้กันเท่าไหร่นะคะ อยู่ใกล้กันเท่าไหร่ ยิ่ง P กับ Q ยิ่งมาอยู่ชิดใกล้กันเท่าไหร่เนี่ย P กับ Q ก็จะเป็นจุดเดียวกัน นั่นหมายความว่าค่าของ h จะต้องลดลงนะคะ h ก็จะน้อยลงเรื่อยๆ น้อยลงเรื่อยๆ นั่นก็คือ h ก็จะวิ่งเข้าหาศูนย์นะคะ h ก็จะวิ่งเข้าหาศูนย์ ถ้าหากว่า h วิ่งเข้าหาศูนย์ P กับ Q นะคะ ก็คือตรงจุดนี้ h ยิ่งน้อยลงน้อยลงเนี่ย P กับ Q ก็จะกลายมาเป็นจุดเดียวกันนะคะ เส้นตรง พี คิว ก็จะกลายมาเป็นเส้นตรง L ก็คือเส้นนี้นะคะ เส้นตรง พี คิว จะเป็นเส้นตรง L ก็คือเส้นนี้ ดังนั้นความชันของเส้นตรง L ก็คือครูแทนด้วยคำว่า เอ็ม แอล นะคะ ก็หมายความว่าเราพยายามบีบให้เจ้าตัว h ตัวนี้เล็กมากๆ คำว่าเล็กมากๆในทางคณิตศาสตร์ เราใช้คำว่าให้มันเข้าหาศูนย์นะคะ ดังนั้นความชันของเจ้าตัวเส้นสัมผัส เส้น เส้นโค้งเนี่ยนะคะนักเรียน มันก็จะกลายมาเป็นลิมิตของ f ของ a บวก h นะคะ ลบด้วย fa ส่วน h เมื่อ h เข้าหาศูนย์นะคะ อันนี้จะกลายมาเป็นความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งนะคะ จะเป็นความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งบอกว่า ถ้า y เท่ากับ x ลบ x ลบด้วย x กำลังสองนะคะ เป็นสมการของเส้นโค้ง จงหาข้อที่หนึ่ง ความชันของเส้นโค้งที่จุด สอง ลบสอง ข้อที่สอง สมการของเส้นสัมผัสเส้นโค้งที่จุด สอง ลบสอง นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูจากนิยามนะคะ จากนิยามบอกว่าความชันของเส้นโค้งที่จุด สอง ลบสอง แสดงว่าเรามีเส้นโค้งนะคะ เส้นโค้ง แล้วเราก็มีจุด สมมติจุดนี้คือจุดสองลบสองนะคะ เราต้องการหาความชันของเส้นโค้ง ก็คือเราหาความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งนั่นเองนะคะ ความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้งครูใช้มาเป็น เอ็ม แอล นะคะ เอ็ม แอล คืออะไร เอ็ม แอล ก็คือลิมิตของ f ของ a บวก h นะคะ ลบด้วย fa ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าหาศูนย์ ถามว่า a ของเราในที่นี้คืออะไร คำตอบก็คือ a ของเราก็คือสองนะคะ a ของเราก็คือสอง ดังนั้นความชันเราจะได้มาว่าความชันของเส้นตรง L เนี่ยจะเท่ากับลิมิตของ f ของนะคะสองบวก h นะคะ ลบด้วย f สอง ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าหาศูนย์ นะคะ f ของ x คืออะไรก่อน เรามาดูก่อนว่าจากสมการที่กำหนดให้เส้นโค้งก็คือเส้นโค้ง y เท่ากับ x ลบด้วย x กำลังสองนะคะ หรือมันก็คือ f x นั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าเราต้องการหา f ของสองบวก h เราก็จะได้มาเป็นสองบวก h นะคะ ลบด้วยสองบวก h ยกกำลังสอง ได้เป็นเท่าไหร่คะ ก็เป็นสองบวก h ลบด้วยอันนี้หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองก็เป็นหน้ากำลังสองนะคะ บวกสองเท่าของหน้าหลัง แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองนะคะ เปิดวงเล็บก็จะเป็นสองบวก h นะคะ ลบด้วยสี่ ลบด้วย สี่ h แล้วก็ลบด้วย h กำลังสอง เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นเท่าไหร่คะ ก็จะกลับมาเป็น เอ่อ ตรงนี้นะคะสองลบสี่ก็เป็นลบสองนะคะ บวก h ลบ สี่ h ก็ได้มาเป็นลบ สาม h นะคะ ลบ สาม h แล้วก็ลบ สาม h แล้วก็ลบ h กำลังสองนะคะ ลบ h กำลังสองนะ f ของสองบวก h ส่วน f สองคืออะไรคะ f สองก็คือ เอ่อ f สองก็คือสองลบด้วยสองกำลังสองนะคะ ก็จะเท่ากับสองลบด้วยสี่ก็จะเท่ากับลบสองนะคะ ดังนั้น เอ็ม แอล จะเป็นเท่าไหร่ เราจะได้ว่า เอ็ม แอล ก็จะเท่ากับลิมิตของ ลิมิตของลบสองนะคะ ลบสองลบด้วย สาม h ลบ h กำลังสอง แล้วก็ลบด้วยนะคะ ลบสองส่วน h เมื่อ h เข้าหาศูนย์นะคะ จากตรงนี้ เอ็ม แอล ก็จะเท่ากับลิมิตของ นะคะลบสอง ลบด้วยสามบวก h ลบด้วย สาม h แล้วก็ลบ h กำลังสองนะคะ แล้วก็ f ของสองก็คือลบสองลบด้วยลบสองส่วน h นะคะ ลองมาดูต่อนะคะ เพราะฉะนั้น เอ็ม แอล จะเท่ากับเท่าไหร่คะ จะเท่ากับลิมิตของ ลบสองนะคะ ลบสอง ลบด้วย สาม h ลบด้วย h กำลังสอง แล้วก็บวกสองนะคะ ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าหาศูนย์ เราจะพบว่า ลบสองกับบวกสองก็จะหักล้างกัน มันก็จะกลายเป็น ลิมิตของ ลบ สาม h นะคะ แล้วก็ลบ h กำลังสองส่วน h นะคะ เมื่อ h เข้าหาศูนย์ นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้วิธีการแยกส่วน นะคะ แยกส่วน หรือดึงตัวร่วมก็ได้นะคะถ้าเราแยกส่วนก็หมายความว่าเราแยกมาเป็นลิมิตของ ลบ สาม h นะคะ ส่วน h ลบ h กำลังสองส่วน h นะคะ เมื่อ h เข้าหาศูนย์ เราจะพบว่ามันเท่ากับลิมิตของ h ก็จะตัดกันนะคะ เป็นลบสาม แล้วก็ลบ h นะคะ เมื่อ h เข้าหาศูนย์ นะคะ เป็นลบสามแล้วก็ลบ h เมื่อ h เข้าหาศูนย์ นะคะ ตรงนี้ตัด h ไปนะคะ อันนี้ h ก็เหลือกำลังหนึ่ง เราก็แทน h เป็นศูนย์ก็ได้มาเป็นลบสาม นะคะ เพราะฉะนั้นความชันของเจ้าตัวเส้นตรง L ตัวนี้มันเท่ากับลบสาม ทีนี้เราจะหาสมการของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง เราก็คือเราจะหาสมการของ L นะคะ หา สมการของ L เราจะใช้สูตรอะไร เอ่อ เราใช้สูตร y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณด้วย x ลบ x หนึ่ง นะคะ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณด้วย x ลบ x หนึ่ง y หนึ่ง คืออะไร y หนึ่ง จุดที่สัมผัสคือจุดสองลบสอง นะคะ จุดที่สัมผัสก็คือจุดสองลบสอง ดังนั้น y หนึ่ง ของเราก็คือลบสองนะคะ x หนึ่ง ของเราก็คือสอง m ของเราก็คือลบสาม เราก็แทนค่านะคะ ก็กลายมาเป็น y ลบด้วยลบสองนะคะ เท่ากับ m ก็คือลบสาม x ลบด้วยสองนะคะ ก็กลายมาเป็น y บวกสองนะคะ y บวกสอง เท่ากับ ลบ สาม x นะคะ บวกหก จัดรูปให้เรียบร้อยนะคะ เราจะได้มาเป็น สาม x นะคะ บวก y บวกสอง ลบหก เท่ากับศูนย์นะคะ ดังนั้นสมการของเส้นสัมผัสก็คือสมการของ L ก็คือ สาม เอ็กซ์ นะคะ บวก y แล้วก็ลบสี่เท่ากับศูนย์ นะคะ ต่อไปเราดูตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองบอกว่า จงหาสมการของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง y เท่ากับสองลบ x กำลังสองส่วน x นะคะ ที่จุด x เท่ากับสอง เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือเรามีเส้นโค้งอยู่หนึ่งเส้น แล้วก็เส้นโค้งนี้เป็นเส้นโค้งที่ มีสมการเป็น เอ่อ f(x) นะคะ เท่ากับสองลบ x กำลังสองส่วน x นะคะ จุดที่สัมผัสก็คือจุดที่ x เป็นสอง นะคะ เป็น x เป็นสอง x เป็นสอง y เป็นเท่าไหร่ เราก็สามารถหาได้ นั่นก็คือเราหา f สองนะคะ f สอง ก็จะเท่ากับสองลบด้วยสองกำลังสองส่วนสองนะคะ สองลบด้วยสองกำลังสองส่วนสองก็คือสอง ลบสี่ส่วนสองนะคะ สองลบสี่ส่วนสองก็กลายมาเป็นลบสองส่วนสองก็คือลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น y ก็มีค่าเป็นลบหนึ่งนะคะ จุดที่สัมผัสก็คือจุดสองลบหนึ่งนะคะ จุดที่สัมผัสก็คือจุดสองลบหนึ่ง เริ่มต้นก็คือเราหา เอ็ม แอล นะคะ เอ็ม แอล คืออะไร เอ็ม แอล ก็คือลิมิต ของ f ของ สองบวก h นะคะ เนื่องจาก a ของเราก็คือสอง ลบด้วย f สองนะคะ ส่วนด้วย h นะคะ เมื่อ h เข้าหาศูนย์นะคะ นั่นก็คือเราทำเหมือนเดิม f ของ x ก็คือสองลบ x กำลังสองส่วน x ดังนั้น f ของสองบวก h นะคะ ก็จะเท่ากับ สองลบด้วยสองบวก h กำลังสองนะคะ ส่วนด้วยสองบวก h อาจจะได้เป็นเท่าไหร่ เจ้าตัวนี้ก็จะเท่ากับสองลบด้วยสองบวก h ทั้งหมดยกกำลังสองก็กลายมาเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง มันก็คือสี่บวกด้วย สี่ h นะคะ บวก h กำลังสอง ส่วนด้วยสองบวก h นะคะ จากตรงนี้ เราก็จะเปิดวงเล็บก็กลายมาเป็นสอง ลบด้วยสี่นะคะ ลบด้วย สี่ h ลบ h กำลังสอง ส่วนด้วยสองบวก h นะคะ ส่วนด้วยสองบวก h เราจะได้มาเป็นเท่าไหร่คะ อันนี้ก็เป็นสองลบสี่ก็เหลือเป็นลบสองนะคะ ลบ สี่ h ลบ h กำลังสองส่วนด้วยสองบวก h นะคะ อันนี้คือ f ของสองบวก h f ของสองคืออะไร f ของสอง ก็คือเราแทน x ด้วยสอง นะคะ เราแทน x ด้วยสองเนี่ย เราจะได้มาเป็น f ของสองก็คือลบหนึ่งนะคะ ก็คือลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะได้มาว่า f ของ สองบวก h นะคะ ลบ f ของสองก็จะเท่ากับลบสองลบ สี่ h นะคะ ลบ h กำลังสองส่วนด้วยสองบวก h นะคะ ลบด้วย ลบหนึ่ง ลบด้วยลบหนึ่ง นะคะ เราได้มาเป็นอะไรคะ ก็ เราหาคอรนอเพราะฉะนั้น ก็จะได้มาเป็น ลบสองนะคะ ลบ สี่ h ลบ h กำลังสองตัวนี้ลบลบก็กลับมาเป็นบวกหนึ่งหาคอรนอก็คือบวกด้วยสองบวก h เข้าไปนะคะ ทั้งเศษและส่วนเราคูณด้วยสองบวก h เราก็จะได้เท่ากันก็คือส่วนด้วยสองบวก h นะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้อันนี้ลบลบก็เป็นบวกนะคะ ก็เป็นบวกหนึ่งพอเป็นหนึ่งปุ๊บเราใช้สองบวก h คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน ข้างบนจึงเป็นสองบวก h พอส่วนเท่ากันก็คือจับมันมารวมกันได้นะคะ เราได้เป็น ลบสองกับบวกสองก็จะหักล้างกันหมดนะคะ ลบ สี่ h กับบวก h ก็เหลือเป็นลบ สาม h นะคะ แล้วก็ลบ h กำลังสองส่วนด้วยสองบวก h นะคะ ส่วนด้วยสองบวก h ทีนี้เราก็จะต้องหาลิมิตของมันนะคะ เราจะต้องหาลิมิตของ เราจะต้องหาลิมิตของ f ของสองบวก h นะคะ ลบ f สอง ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าหาสอง ซึ่งข้างบนนี้เราหามาได้แล้วว่ามันเท่ากับก้อนนี้นะคะ มันก็คือลิมิตของ เอ่อ ลบ สาม h ลบ h กำลังสองส่วนด้วยสองบวก h นะคะ หารด้วย h เมื่อ h เข้าหาศูนย์ จากตรงนี้เราจะได้มาเป็นลิมิตของ เราดึง h ออกนะคะ ก็จะกลายมาเป็นลบ h แล้วก็ในวงเล็บก็คือ สาม นะคะ บวก h นะคะ อันนี้เวลาเราคูณกลับเข้าไปก็เป็นลบ สาม h แล้วก็ลบ h กำลังสองเหมือนเดิมนะคะ ส่วนด้วย สอง บวก h หารด้วย h ส่วนหนึ่งก็คือคูณด้วยหนึ่งส่วน h นะคะนักเรียน เมื่อ h เข้าหาศูนย์ จากตรงนี้เราสามารถตัด h ได้นะคะ เราสามารถตัด h ได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นลิมิตของ เอ่อ ลบนะคะ สาม บวก h นะคะ ส่วนด้วยสองบวก h นะคะ เมื่อ h เข้าหาศูนย์ นะคะ ตรงนี้เราสามารถตัดไปได้นะคะ ข้างบนก็เหลือแค่ลบ แล้วก็สามบวก h แล้วก็ข้างล่างก็เป็นสองบวก h เราแทน h ด้วยศูนย์นะคะ เราจะได้มาเป็นลบสามบวกศูนย์นะคะ ส่วนด้วยสองบวกศูนย์ ซึ่งมันก็คือลบสามส่วนสอง แสดงว่า เอ็ม แอล ก็จะเท่ากับลบสามส่วนสองนะคะนักเรียน เอ็ม แอล ก็คือลบสามส่วนสอง ทำนองเดียวกันนะคะ เมื่อเราทราบว่าความชันเป็นเท่านี้ เราก็สามารถหาสมการได้นะคะ สมการของเส้นตรง L นะคะ เราจะหาจากสูตร y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณด้วย x ลบ x หนึ่ง นะคะ y หนึ่ง ของเราก็คือลบหนึ่งนะคะ y หนึ่ง ของเราก็คือลบหนึ่งนะคะ y หนึ่ง ของเราก็คือลบหนึ่งนะคะ x หนึ่ง ของเราก็คือสอง ดังนั้นจากตรงนี้นะคะ จากตรงนี้ เราก็นำมันมาแทนค่าลงในสมการนี้นะคะ แทนในสมการ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณด้วย x ลบ x หนึ่ง ก็จะได้มาเป็น y ลบด้วยลบหนึ่งนะคะ เท่ากับ m ก็คือลบสามส่วนสอง x ลบด้วยสองนะคะ เราได้มาเป็น y บวกหนึ่ง เท่ากับลบสามส่วนสอง x ลบสองนะคะ เอาสองขึ้นมาคูณก็เป็น สอง y บวกสอง เท่ากับลบ สาม x นะคะ บวกหก เราย้ายข้างมา เราจัดรูปให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นสมการของ L สมการของ L ซึ่งเป็นเส้นสัมผัสก็คือ ก็คือ สาม เอ็กซ์ นะคะ บวกด้วย สอง วาย แล้วก็บวก สอง เอ็กซ์ บวกสอง แล้วก็ลบหก เท่ากับศูนย์ ก็กลายเป็น สาม เอ็กซ์ นะคะ บวก สอง วาย ลบสี่ เท่ากับศูนย์ ค่ะ อันนี้ก็หมดแล้วนะคะ ตัวอย่างที่สอง ต่อไปนะคะ เราดูตัวอย่างถัดไปก็คือตัวอย่างที่สามนะคะ ตัวอย่างที่สามบอกว่าให้เราหาสมการของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง y เท่ากับ square root x บวกหนึ่งที่จุด x เท่ากับสามนะคะ เรามีเส้นโค้งอยู่หนึ่งเส้น แล้วเราต้องการที่จะหาสมการของเส้นสัมผัสเส้นโค้งที่จุด x เท่ากับสามนะคะ x เป็นสาม y เป็นเท่าไหร่เราไม่ทราบ แต่เราทราบว่า f ของ x ก็คือตัวนี้คือเส้นโค้ง f นะคะ f ของ x เนี่ย อันนี้นะคะคือเส้นโค้ง f อันนี้คือเส้นสัมผัส L นะคะ อันนี้เป็นเส้นโค้ง f อันนี้เป็นเส้นสัมผัส L นะคะ f ของ x เนี่ย มันเท่ากับรากที่สองของ x บวกหนึ่งนะคะ ดังนั้นเราแทน x ด้วยสาม ก็เป็น f ของสาม เท่ากับรากที่สองของสามบวกหนึ่งนะคะ สามบวกหนึ่งก็คือสี่ ก็เป็น root สี่ root สี่มีค่าเป็นสองนะคะ นั่นหมายความว่าเมื่อ x มีค่าเป็นสาม y ก็จะมีค่าเป็นสอง แสดงว่าเส้นตรง L เส้นนี้นะคะ สัมผัสกับเส้นโค้ง fx ตัวนี้นะคะ ที่จุดสาม สอง ดังนั้นเราจะหาความชันของเส้นตรง L เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือเราจะหา เอ็ม แอล จากลิมิตของ f ของสามบวก h เพราะว่าตอนนี้ a ของเราก็คือสามนะคะ ลบด้วย f สาม ส่วนด้วย h นะคะ เมื่อ h เข้าหาศูนย์ ขั้นตอนแรกก็คือเราหา f ของสามบวก h ก่อนนะคะ เนื่องจากว่า f ของ x เนี่ย มันเท่ากับ root x บวกหนึ่งนะคะ ดังนั้น f ของสามบวก h ก็จะเท่ากับ root สามบวก h แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ มันก็จะเท่ากับ root สี่บวก h หรือว่า h บวกสี่ก็ได้นะคะ ต่อมา f สาม คืออะไร f สาม เราหามาแล้วว่ามันคือสองนะคะ ดังนั้น f ของสามบวก h ลบ f สาม ก็จะเท่ากับ root h บวกสี่นะคะ แล้วก็ลบด้วยสองนะคะ พอส่วนด้วย h ก็กลับมาเป็น f ของสามบวก h นะคะ ลบ f สาม ส่วนด้วย h ก็จะเท่ากับ root h บวกสี่ ลบสองส่วน h ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะหายากตรงที่ถ้าเราแทนค่า h เป็นศูนย์ก็ไม่ได้ นั่นก็คือเราจะต้องมีการจัดรูป วิธีการจัดรูปของเราเนี่ยนะคะ เราจะจัดยังไง ก็คือเราต้องใช้สัมยุกต์ใช่ไหมคะ คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนนะคะ จากตรงนี้เราจะได้เป็นเท่ากับ root h บวกสี่ ลบสองส่วน h นะคะ คูณด้วย root h บวกสี่นะคะ บวกสอง ทั้งเศษและส่วนนะคะ root h บวกสี่ บวกสอง เพราะฉะนั้นมันเป็น หน้าลบหลังคูณด้วยหน้าบวกหลัง ก็เป็นหน้ากำลังสองนะคะ รูทก็จะหมดไปลบด้วยหลังกำลังสองนะคะ ข้างล่างก็เป็น h คูณด้วยรูท h บวกสี่นะคะ แล้วก็บวกสอง ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าบวกสี่กับลบสี่ก็จะหักล้างกันหมดไปนะคะ ก็จะเหลือเป็น h ด้านล่างก็จะเป็น h คูณด้วยรูท h บวกสี่นะคะ แล้วก็บวกสอง เราจะตัด h ได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือเป็นหนึ่งส่วนด้วยรูท h บวกสี่นะคะ แล้วก็บวกสองนะคะ ทีนี้แสดงว่า f ของสามบวก h นะคะ ลบ f สามส่วน h เนี่ย มันเท่ากับตัวนี้ เราก็สามารถจะหาลิมิตได้นะคะ เราก็หาลิมิตของ f ของสามบวก h นะคะ ลบ f สามส่วน h เมื่อ h เข้าหาศูนย์ ก็คือเราแทน h ด้วยศูนย์ ก็จะเท่ากับหนึ่ง อันนี้ศูนย์บวกสี่ก็เป็นสี่นะคะ เป็นสี่รากที่สองของสี่ก็คือสองนะคะ ก็เป็นสองบวกสอง ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็คือความชันของเส้นตรง L นะคะ พอเราได้ความชันของเส้นตรง L แล้วเนี่ย เราก็จะต้องหาสมการของเส้นตรง L โดยการทำเช่นเดิมนะคะนักเรียน นั่นก็คือเราใช้สูตรนะคะจาก y ลบด้วย y หนึ่งเท่ากับ m x ลบ x หนึ่งนะคะ จากเมื่อครู่นี้ถามว่าอะไรคือ y หนึ่งอะไรคือ x หนึ่งนะคะ y หนึ่งของเราก็คือสอง x หนึ่งของเราก็คือสาม m ของเราก็คือหนึ่งส่วนสี่นะคะ เราก็แทนค่าลงไปนะคะ เราก็กลับมาเป็น y ลบสองเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ x ลบสามนะคะ เอาสี่ขึ้นมาคูณก็เป็นสี่ y ลบแปดนะคะ สี่ y ลบแปดเท่ากับเอาหนึ่งคูณเข้าไปก็เป็น x ลบสามเราก็จะได้มาเป็นศูนย์เท่ากับ x ลบสามลบสี่ y นะคะ บวกแปดก็จะเท่ากับศูนย์เท่ากับ x ลบสี่ y นะคะ ลบสามบวกแปดก็เหลือเป็นบวกห้า เพราะฉะนั้นสมการของเส้นสัมผัส L ก็คือ x ลบสี่ y บวกห้าเท่ากับศูนย์นะคะ จบ